สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เราเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็จะสี่โมงได้แล้วมั้งเนาะเจอกันแบบนี้นะคะก็ไม่พลาดอีกแล้วนะคะ ที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ สวยออฟโรดมากๆเลยกับสี่ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M Maxforce ใหม่ล่าสุด กับสีบรอนซ์เงินนะคะ อืม คันนี้นะคะก็เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เป็นคันแรกกับสีบรอนซ์เงินที่ส่งมอบในรุ่นของตัว Maxforce ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาบอกว่าอ่า Maxforce มีส่งมอบแล้วเหรอพี่ ก็ใช่ที่เรานะคะ ส่งมอบไปหลายคันแล้วนะคะ ทุกคนอืมสนใจรุ่นไหนสีไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้พิเศษนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามนะคะ ให้ไปเรียบร้อยแล้วเราไปรับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยกับ สี่ ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ทุกคน Maxforce ใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ไปจ้า อืม กับคันนี้นะคะสี่ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M ตัวท็อปสุดเลยกับสีบรอนซ์เงิน Maxforce ใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะ เออหล่อมาก ๆ เลยหล่อออฟโรดจบครบออกจากศูนย์ออกจากตัวโรงงานกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนหน้านี้ลงตัวสีบรอนซ์เงินไป ไม่ใช่สีบรอนซ์เงิน ลงสีเทาเอลบลูไปนะคะ ลูกค้าหลายท่านสอบถามบอกว่า มันมีให้แล้วเหรอคะพี่มันมีส่งมอบแล้วเหรอครับพี่นุ่นนี่นั่นก็มีแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ทางเราก็ส่งมอบไปหลายคันแล้วนะ สนใจรุ่นไหนสีไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะทุกคนสามารถสั่งจองได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับคันนี้มาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้ top option full option มาก ๆ แล้วนะคะ ถือว่าจบครบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ กับตัวนี้ไม่มีอะไร top ไปมากกว่านี้แล้วค่ะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ super daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ super daylight นะคะเขาทำหน้าที่ได้ถึง สาม อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไฟ super daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ดีไซน์นะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วตัวเรียบร้อยค่ะ สังเกตข้างๆไฟตัดหมอกนะคะ อ่า Air Curtain นะคะ ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยให้รถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาขยับมานิดนึงนะคะ มาดูในส่วนของเบ้าหน้าของเขานะคะ ตัวนี้เบ้าหน้าคุมโทนเป็นโทนสีดำมาเลยค่ะกระจังหน้าเขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ ดีไซน์ three dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่สามเฉดสีด้วยกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีโครมนะเขาเรียกว่าโครมนะคะ ก็จะมีการดีไซน์ล่างตั้งแต่ด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานโครมนะคะ ไปจรดด้านขวาเลยนะในส่วนของเขี้ยวของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีเทานะคะ เมทัลลิกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีออกสีดำด้านนั่นเองเนาะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ มองเบ้าหน้ามุมหน้าของเขาดูเต็มดูหล่อดูถึกดูบึกบึนไปอีกนะคะ สังเกตนะในส่วนของตัว V-Cross นะคะ ในเรื่องของการคุมโทนสีนะ สังเกตโทนสีด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการดีไซน์ออกแบบให้อ่าตรงนี้จะมีชิ้นงานที่เป็นสีดำนะคะ ดีไซน์นะคะ คุมโทนสีเข้ามาในส่วนของชิ้นงานไฟเบอร์ตรงนี้เลยนะคะ ครอบคลุมมาถึงในส่วนของอ่าครอบไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยนะคะทำให้นะคะพื้นผิวที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ทำให้หน้าของเขานะดูดุขึ้นนะคะ รับกับส่วนในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะกันแคลงด้านล่าง ซึ่งจะมีเฉพาะในส่วนของตัว V-Cross Max นั่นเองนะตรงนี้นะคะอืม ช่องระบายอากาศ นะคะ ดีไซน์ใหม่นะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของเครื่องได้ดียิ่งขึ้นเพราะมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ สังเกตตัวนี้เป็นเกรด M นะคะ จะเห็นเป็นจุดๆนะ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่ค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตลอดคันแปดจุดหน้าสี่หลังสี่นั่นเองนะคะ อืม หล่อไหม ในส่วนของชุดแต่งเขาก็จะออกเป็นโทนสีเทาๆดำๆเข้มๆนิดหนึ่งนะคะ คิ้วล้อดีไซน์ใหม่ขนาดหกนิ้วนะคะ ไม่ใช่แบบดีไซน์แบบเป็นชิ้นงานแบบเรียบนะคะ ก็จะมีแบบ อ่า มีเป็นสันเป็นแนวนะคะทำให้แบบดูแบบลุยๆออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะกับคิ้วล้อดีไซน์ใหม่ตัวนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบแปด สีดำดีไซน์ใหม่นะ รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ โลโก้ V-Cross นะคะ เป็นโครเมียมเนาะสำหรับรุ่นนี้ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจกป้องกันรังสี ยู วี สำหรับเกรด M นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำที่เป็นดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดิมแล้วรุ่นนี้มือจับของเขานะคะ จะเป็นสีดำออกดำเมทัลลิกดำๆเทาๆหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่แบบเป็นครอบมือจับดำด้านนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับดำด้านแบบนี้ ก็ทำให้ตัวรถของเราค่ะ ดูดำดูดูดันดูบึกบึนเข้าไปอีกนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะตัวนี้มีราวหลังคานะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ เป็นราวหลังคาที่เป็นสีเทานะ อืม มันในข้างก็จะเป็นสีดำแบบนี้ หล่อไหมดูมุมนี้ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ สไตล์นี้ feel นี้ กระบะหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ตกแต่งมีเฉพาะในส่วนของตัว V-Cross นะคะ พิเศษมากๆเลยเป็นในส่วนของ roll bar เสริมกระบะนะ เป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถแต่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานั่นเองค่ะ อ่า มีเฉพาะในตัว V-Cross ก็ทำให้อ่ารถตัวนี้นะคะของเราดูบึกบึน มากขึ้นไปอีกเนาะรับกับในส่วนของโลโก้สี่คูณสี่ diff lock ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ Triple Armor แอล อี ดี ดีไซน์สามเส้น มีลักษณะเป็นสามเส้น หนึ่ง สอง สาม นะคะ หลอด แอล อี ดี ข้อดีของเขาก็คือให้ความสว่างไสวชัดเจนนะคะ สวยงามให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยเนาะเวลาเหยียบเบรกนะคะ แสงไฟดวงด้านบนค่ะ จะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของโลโก้เกรด M จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ สามจุดสาม หรือ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Maxforce นะคะ แสดงว่ารุ่นนี้คือตัว Maxforce ใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ กระบะหลังนะคะ มือจับตรงนี้จะเป็นสีเทาหรือสีดำนั่นเองมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in กระบะท้ายดีไซน์แบบเป็นสันเป็นแนวนะคะ ดูบึกบึนใหญ่นะคะ แล้วก็ ทำให้ body ของรถนะคะ ดูใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะโลโก้ Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมติดตั้งมาจากโรงงานค่ะกันชนท้ายดีไซน์ขึ้นลงสอง step นะคะ Aerodynamic Built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะตัวนี้ด้านหลังนะคะ จะเห็นเลยนะคะ ในส่วนของเป็นจุดๆหนึ่งเห็นไหม เนี่ยค่ะมาหนึ่งจุดสองจุดนะคะด้านนี้สามจุดสี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์ตลอดคันแปดจุดนั่นเองสำหรับเกรด M นะคะ มองมุมนี้ยิ่งหล่อเข้าไปอีกนะคะ ทุกคน หล่อมากหล่อมาก อืม ราคาหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนั่นเองค่ะสำหรับสีบรอนซ์เงินแบบนี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนกุมภาพันธ์จะได้รับชุดแต่งมูลค่าสองหมื่นบาทไปด้วยอืม รุ่นนี้นะคะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจนะคะ Immobilizer นะตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะสามารถกดที่กุญแจได้เลยกดปลดล็อกกดล็อกนะคะหรือสตาร์ทภายนอกห้องโดยสาร ระบบสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารนี้มีไว้เพื่อทำความเย็นให้ห้องโดยสารเย็นก่อนที่เราจะออกเดินทางนั่นเองค่ะอ่า เมื่อเดินมาถึง เราต้องการเปิดประตูนะคะกดตรงนี้ได้เลย เครื่องยนต์ก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์เป็นระบบของเขานะคะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะดับลงประมาณนี้ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะในส่วนของโทนสีสำหรับรุ่นนี้การคุมโทนสีของเขาจะเป็นโทนสีดำน้ำตาลนะคะเป็นเบาะหนัง มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะเป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนเป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสังเกตดีไซน์ของเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูๆเป็นจุดๆแบบนี้เนาะอืมตอนนี้นะคะดีไซน์เป็นสี two-tone มาตอนนี้เป็นสีน้ำตาลนี่จะเป็นสีดำนะคะดีไซน์แบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของตัวเราค่ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายด้วยการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะสวยออฟโรดมากๆเลยสไตล์ V-Cross นะคะสำหรับการคุมโทนสีในห้องโดยสารประมาณนี้รุ่นนี้นะคะก็จะได้ถุงลมนิรภัยนะคะหกจุดนะสังเกตด้านข้างจะมีคำว่า เอส อาร์ เอส อันนี้คือถุงลมนิรภัยอยู่ในเบาะนั่นเองทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาคู่หน้านะคะแล้วก็จะมีม่านซ้ายม่านขวาเนาะแล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านั่นเองค่ะอ่าตัวนี้นะในส่วนของเบาะของเรานะคะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางด้วยนะคะขยับหน้าเออขยับหน้าขยับหลังนะคะ ขึ้นลง ที่หักขา ประมาณนี้นั่นเองเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสี two-tone นะคะหุ้มหนังมาแล้วจะเรียบร้อยนะตรงนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะเพิ่มความหรูหรานะด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวาเป็น cruise control นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะตัวนี้หุ้มหนังด้วยหนังสีน้ำตาลนะ กล่องนะคะเก็บของนะไฟฉุกเฉินนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอขนาดเก้านิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อืม ก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะสำหรับรุ่นนี้ขออนุญาตสตาร์ท สำหรับเกรด M จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะเพราะเป็นตัวท็อปแล้วเนาะก็เน้นเป็นตัวออโต้ขับง่ายสบายขาไปเลยค่ะ อ่าเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเราเปิดแอร์ทิ้งไว้ค่ะทุกคนในส่วนนี้ก็คืออ่าของเราจะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วนะคะลดแอร์ลงก่อนนะปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะคะด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะก็ดีไซน์ของแอร์นะคะก็จะมีลักษณะเหมือนเปียโนค่ะมีลักษณะของการกดลงกดลงกดลงหรือดันขึ้นนะคะดันขึ้นหรือกดลงเนาะแยกอิสระซ้ายขวาสามารถตั้งค่าด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งได้เลยเออถ้าเรากดตรงนี้นะคะอุณหภูมิจะเท่ากันแต่ถ้าเรากดตัวนี้ดันขึ้นนะคะก็สามารถแยกปรับได้นะคะเห็นไหมตัวนี้สิบเก้านี่ก็จะขึ้นไป จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองดันขึ้นหรือกดลงนั่นเองเนาะ อ่าถัดมานะคะดูในส่วนของระบบอ่า terrain command นะคะหรือปรับระบบ four นะถ้าพูดกันง่ายๆนะคะโดยปกติขับขี่ทั่วไปที่สอง high สามารถหมุนเป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแต่ถ้าต้องการ อ่าปรับเป็น four low ให้กดลงแล้วก็บิดนั่นเองแล้วก็หมุนกลับมาได้อย่างแม่นยำและง่ายดายนะคะอืมตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะทุกคนเมื่อเราเข้าอ่ะมันจะมีไฟเตือนบนหน้าจอเข็มหน้าปัดตรงนี้นะคะว่าเราเข้าแล้วหรือว่าเข้า four low ประมาณนี้หรือถ้ากด diff lock ก็จะมีสัญลักษณ์อีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นแบบล้อสองอันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้ากด large terrain mode ก็จะประมาณนี้ ไฟก็จะเตือนประมาณนี้นั่นเอง ก็นี่ไงถ้ากด diff lock เพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็จะเป็น large terrain mode อ่า diff lock มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วกดคืนค่านิดนึงนะคะ Large Terrain Mode เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่สอง high สี่ high หรือ zero นะคะก็จะช่วยให้รถของเราดูหนึบขึ้นดูแข็งแกร่งเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะใช้ควบคู่ได้กับทุกระบบนะก็แนะนำไปใช้อีกทีหนึ่ง แล้วก็หมุนตัว terrain command กลับมาที่สอง high นะคะเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นนะคะช่องเสียบ เชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบมีสายหรือไร้สายนั่นเองนะคะสามารถต่อได้เลยเนาะถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าเป็นหก speed ค่ะสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะอืม สามจุดศูนย์ จะเป็นหก speed อยู่นะถ้า สองจุดสอง ถึงจะเป็นแปดนะคะทุกคนเน้นย้ำบอกเลยนะอย่าเข้าใจผิดนะคะเออในส่วนของเกียร์มีการตกแต่งด้วยดำเงา piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะคอนโซลรอบๆนะคะตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรานะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงเขานะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์จุดอับสัญญาณนะคะด้านนี้ก็จะเป็น large terrain mode หรือ diff lock เมื่อกี้ที่คุยไปแล้วนะคะเกียร์ออโต้หก speed นะคะสามารถปรับได้สองโหมดเป็นออโต้ก็ได้และ manual ก็ได้ถ้าต้องการปรับ manual ก็หักมาที่ตัว B แล้วดันมาดันมาที่ด้านขวามือนั่นเองแค่นั้นเลยง่ายๆนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะจะมี paddle shift นะคะควบคุมเกียร์หลักพวงมาลัยให้ด้วยซ้ายขวาเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะคะก็จะมีสัญลักษณ์บวกลบอยู่เนาะ ยังไงไหม ประมาณนี้นั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะคะด้านนี้มีอะไรบ้างนะคะส่วนด้านนี้นะระบบปิดระบบเซนอ่า Engine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มปิดค่ะ โดยปกติการทำงานก็คือถ้าเราขับรถไปนะคะ ติดไฟแดงรถของเราจะดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ เป็นระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเอง อันนี้เป็นปุ่ม Regen นะคะ Regeneration นะคะ มีตั้งแต่เครื่องยนต์ยูโรห้ามา โดยปกตินะคะ รถของเราจะทำการ regen โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ต้องทำการ regen นะ จะได้กดก็ต่อเมื่อมีสัญลักษณ์ไฟโชว์บนแผงหน้าปัดนะคะ ถ้ามีไฟโชว์บนแผงหน้าปัดให้เราทำการกด regen โดยจอดบนพื้นที่โล่งนะคะ ไม่ใกล้วัตถุติดไฟอย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษเนาะ ใช้เวลาในการ regen ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีรอบรถจะสูงขึ้นนิดนึงนะ ไม่ต้องตก <laughs> ไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็อาอาจจะมีประจุไฟอะไรนิดนึงก็เลยไม่ต้องใกล้พวกหญ้าแห้งหรือกระดาษอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โดยปกติเครื่องยนต์ทำการ regen โดยอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลใจในส่วนนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม อี เอส ซี ที ซี เอส ค่ะ เป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวของตัวรถและ ป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ เป็นปุ่มปิดโดยปกติรถทำงานอยู่แล้ว ถัดมาตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์สามร้อยโล มีการบรรทุกประมาณสามร้อยโล อยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโล อาจจะอยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสาม ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ถัดมานะคะ ดูแผงประตูนิดนึงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ การตกแต่งแผงประตูก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลวดลายมิมูระดีไซน์นะคะ นี่ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ อะไรประมาณนี้สวยงามมากเลยค่ะสำหรับตัว V-Cross ด้านล่างตรงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ทุกคนแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งเหมือนแผงประตูตอนหน้าเมื่อกี้เลยนะคะเมื่อนะคะอ่า ดูพื้นที่นะคะ ภายในห้องโดยสารสังเกตเลยพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียว ที่พักแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงลงมานะ มีใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ถ้าดึงลงมาก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะ ดึงลงมาได้ ตรงนั้นก็จะมีอ่ากุญแจแม่แรงเครื่องมือด้วยนะคะ ดึงขึ้นประมาณนี้เนาะ ด้านล่างนะคะ สามารถปรับเบาะหกสิบ สี่สิบได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านสะดวกนะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ค่ะ แอร์ซ้ายขวานะคะ มีช่องเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะสำหรับตัว สามจุดศูนย์ Maxforce ใหม่หน้าตาของเขาเป็นยังไงกันเอ่ย ดับเครื่องก่อน ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะคะทุกคน สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ อ่า ตัวนี้เทอร์โบไฟฟ้าให้แล้วนะคะ เปลี่ยน อี ซี เอ็ม มาใหม่นะสำหรับตัวเครื่องยนต์ Maxforce ใหม่ล่าสุดของเราค่ะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของ Isuzu ค่ะ เขายังคงมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ เซลล์ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขสนใจทัก inbox สอบถามปีใหม่เข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย